ตอนนี้ ATAS นะครับกำลังมีอัปเดตใหม่เกิดขึ้นนะครับ เป็น Smart Money Concept ครับ เอาใจใครที่เทรด Smart Money Concept นะครับ แล้วก็มีโครงสร้างอัตโนมัติด้วยนะครับ สามารถปิดเปิดได้ใช้งานได้อย่างอัตโนมัติเลย มีลูกเล่นเยอะมากนะครับ ข้างในนี้มี Pattern หลากหลายชนิดเลย อยู่ข้างในนี้เป็น Structure Point Change of Character BOS แล้วก็มี Pattern ที่เราสามารถ enable ได้นะครับ SFP ก็คือ Swing Failure Pattern นั่นเองนะครับ ที่สามารถมอง Pattern ได้ว่ามันจะเป็น Fail Swing หรือเปล่า ก็สามารถมอง Order Block ได้ แล้วก็ผสมผสานกันไปกับการเทรด Order Flow ด้วยนะครับ ถ้าสนใจเนาะอยากจะใช้มันนะครับ ผมก็เข้า Order ตรงนี้ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิค Order Block ตรงนี้ แล้วก็ใช้ Point of Control เป็นตัวช่วย แล้วก็มี Initial Balance ตรงนี้ด้วยเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วเราก็เข้าออเดอร์ได้อย่างแม่นยำมากเลย มันจะมีสัญญาณบอกเป็นลูกศรด้วย ถ้าเป็น Swing Failure Pattern เกิดขึ้นนะครับ ลูกศรมันจะเกิดขึ้น เราก็เทรดออกจาก Order Block ได้แบบนี้ ใครสนใจพิมพ์เข้าไปในคอมเมนต์ว่า MAIT แล้วผมจะทักไปหานะครับ ขอบคุณครับ